ตื่นมาคุย
มีคนมาบอกว่า หลวงพ่อคูณมรณะแล้วหลวงพ่อคูณมรณะแล้ว
เออเห็นข่าวอยู่เหมือนกัน
เล่าเลย
เรื่องราวมันเป็นยังไง
เล่าเลยเรื่องนี้เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะมันมีข่าวเกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์หรือว่าแม่ชีเนี่ยเยอะมากหลายคนก็เลยต้องตกตะลึงเกี่ยวกับข่าวที่มดดำพูดเมื่อกี้นะคะปล่อยข่าวลือถึงหลวงพ่อคูณนะคะอ้าวว่ากันไปเลยว่าล่าสุดทางแพทย์ประจำตัวและลูกศิษย์ที่ดูแลท่านเนี่ยนะคะได้ออกมาให้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วว่าตอนนี้ไม่ได้มีอะไรนะคะท่านไม่ได้เป็นอะไรเลยสบายดียังไม่ได้มรณภาพตามที่ล่ำลือกันไปนะคะยังคงจำวัดอยู่แต่อยู่ในภายในห้องปลอดเชื้อที่จัดขึ้นเป็นพิเศษที่วัดบ้านไร่และสภาพร่างกายโดยรวมของหลวงพ่อคูณนะคะยังรู้สึกตัวดีไม่มีไข้สามารถตอบโต้ได้ตามปกตินะคะก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจในการดูแลรักษาผู้สูงวัยซึ่งปัจจุบันนี้ 91 แล้ว
ค่ะ
เยอะมากเลยทีเดียวนะคะ
91 โอ้โห
ค่ะ
แต่จริงๆนะเท่าที่ดูเนี่ยปัจจุบันนี้ข่าวลือของหลวงพ่อคูณเนี่ยออกมาเป็นระยะระยะแล้วก็ออกมานานแล้วด้วยเขาว่าประมาณ
ค่ะ
5-6 รอบแล้วมั้ง
ใช่ แล้วยังไงรู้ไหม
แบบเนี้ย
เป็นข้อสังเกตว่าทางลูกศิษย์เนี่ย บอกว่ามักจะมีข่าวลือแบบนี้ออก ในวันที่หวยใกล้ออก
อ๋อหวยจะออกที
อ๋อ
ใช
ไรก็จะมี
เหรอเห
่
ข่าวออกมาว่าหลวงปู่มรณะแล้ว
รอเหรอ เออ
ถูกเขาบอกว่าเหมือนเป็นการสร้างกระแสอย่างคราวนี้เนี่ย
อ๋อ
เลข 90 กับ 91 หาซื้อไม่ได้แล้วนะ
หมดเกลี้ยง
คือลอตเตอรี่หมดเกลี้ยงเลย
ขนาดนั้นเชียว
คนเล่นเลข
เหรอ
90 กับ 91
หมายถึงว่าช่วงนี้คนไปซื้อหวยเลข90กับ91เนี่ยนะฮะ
ถูกค่ะ
ไปเอา อายุหลวงพ่อคูณมาตีหวย
ใช่ ใช
จะบว่กจะลบอะไรกันไหมเอ้าวันนี้ออกนี่
วันนี้หวยออกสิ
อ๋อเอาไม่รู้นะไม่ได้ใบ้นะพูดไปแล้ว
สรุปหลวงปู่ยังอยู่ดี
ยังอยู่ดีค่ะ
ยังอยู่ดีไม่มี
ก็เป็นแค่
แข็ง
อะไร
ข่าวลือ
แรง
เป็นแค่ข่าวลือ
ค่ะ
ก็โชคดีที่เป็นแค่ข่าวลือนะคะ
นะฮะ
นะคะอยู่ในห้องปลอดเชื้อ
ก็เป็นข่าวดีของพวกเราค่ะ
คือเราอาจจะเข้าไปเยี่ยมไปกราบเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้เห็นไหมฮะเขาเป็นห้องปลอดเชื้ออย่างนี้เลย
นะคะ นี่ เดี๋ยวก่อน พูดถึงหลวงพ่อคูณเนี่ย ได้เคยเจอท่านไหม
เคยกราบครั้งหนึ่ง
ได้กราบใช่ไหมพี่เนี่ยมีตะกรุดหลวงพ่อคูณอยู่
นะฮะ ในตัวเลยเหรอฮะ
จริงเหรอคะ
ในตัวเลย โอ้เขาไปต่อกันปุ้งเราก็เดินตามเข้าไปก็ดึงเนื้อมาตรงนี้นะแล้วก็ตอกปุ้งลงไปแล้วก็มีตะกรุดเล็กๆเหมือนเม็ดข้าวสารใส่เข้าไป
มันเจ็บไหมอะคะ
ไม่รู้สึกเจ็บอะมันเร็วมากแล้วก็ตุ๊ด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 เชื่อไหมว่าแปลกมากเลยต่อขนาดนั้นมันต้องเขียวต้องบวมนะไม่เป็นอะแค่เขียวๆตึงๆ
ไม่เป็นรอยอะไรเลยอ๋อ
ดิฉันมีตะกรุดหลวงพ่อคูณอยู่นี่เนี่ยจับแล้วรู้สึกเลยเนี่ย
จะอยู่หมายถึงยังอยู่ใน
อ๋อจริงเหรอคะ
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ตรงนี้
กี่สิบปีครับพี่ตั๊ก
ไม่รู้อ๋อเป็น10 กว่าปีละยังอยู่
ขอแตะด้วยได้ไหมคะ
แต่ต้องรูปตรงนี้
อ๋อคือสมัย
อ๋อจริงอะ
คือ
มันต้องแบบว่า มันเป็นเม็ดๆอยู่ข้างในอะ
<laughs> มีตะกรุดหลวงพ่อคูณอยู่ในตัว
หลวงพ่อคูณทำให้เองเลย
ฮะ
ตอนนั้นท่านคงยังแข็งแรงอยู่
ไม่ท่านเดินดูคอยโขกคนนั้นคนนี้แล้วก็จะมีแผ
ฮะ
นกตอก
ถึงว่า สวยขึ้นทุกวันน่ะ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ยิ่งอายุเยอะยิ่งสวย
ไม่เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกไม่รู้นะพี่ไม่แน่ใจก็งงๆเมตตาหรือว่าเป็นเกี่ยวกับขับรถขับลา
อ๋อเหรอ
อื
อันตรายอะไรเงี้ย
คือเมื่อก่อนพี่ตั๊กมีอุบัติเหตุครั้งหนึ่งแล้ว
ม
ใช่
อ๋อก็คืออ๋อหลวงพ่อคูณเคยทำให้
เนี่ยตอกปุ๊กไปเนี่ยอยู่ในเนี้ย
สมัยนั้นท่านคงจะยังแข็งแรงอยู่นะ
ยังแข็งแรงยังช่วงท่านดังแหละเนี่ยยังอยู่ตรงนี้
อ๋อ ตอนนี้ 90
อ่ะ
ค่ะ
กว่า